สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ1ทุ่มนะคะ เห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะคะ เวลา1ทุ่มนะ แอนนะคะกับฮาซานตอนนี้เราอยู่กันที่ Kanab นะคะที่ utah นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหลังเลิกงานนะคะ เรามีเวลาว่างก็เลยเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ที่นี่เรียกว่า Coral Pink Sand Dune นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าที่นี่มันสวยแค่ไหนนะคะ ก็ตามแอนมาเที่ยวเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน เห็น sand ตัวทรายเนินทรายไหมคะไกลๆอันนี้นะคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า Coral Pink Sand Dune นะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าทางไหน ได้
Just park right here.
จริงๆมันเป็น state park นะคะทุกคน ก็คือต้องเสียค่าเข้า แต่ว่ามีคนแนะนำนะคะ คนพื้นที่อีกแล้ว บอกว่าไม่ต้องเสียตังค์เข้าไปหรอก <laughs> จอดรถข้างทางนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปเอาก็ได้
Oh yeah, like him, like here.
Oh, here, maybe here. Oh, this looks good. โอเค เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ดีกว่า ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรายเนาะ แล้วมันจะเดินยากนะคะ แอนใส่รองเท้าแตะนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าก่อน You walk in the tennis shoe or just that flip flop? เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นแบบว่าเป็นรองเท้าที่แบบปิดๆ ก็ดีเหมือนกันนะ ทรายจะได้ไม่เข้าเท้า แต่ว่าแอนไม่มีรองเท้าลุยๆ เท่าไหร่ มีคู่นี้อ่ะใส่ได้แหละ ตอนนี้เวลาก็ประมาณทุ่ม 45 นะคะ ดูแดดสิทุกคน แดดได้แบบแดดดีเหลือเกิน พระอาทิตย์ตกประมาณ2ทุ่ม2ทุ่มเกือบ3ทุ่มนะคะ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีมาก ที่จะออกมาเดินเล่น <laughs> ไม่ร้อนนะคะ โอ้ย Why my shoe get so tight? แอนกับซันกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ารู้เลยว่ากลับบ้านไปต้องหิวโซนะคะ แล้วก็ตอนนี้เกือบ2ทุ่มแล้วเนี่ย ก็เตรียมพร้อมลุยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะว่ามันจะสวยไหม ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่เป็น State Park นะคะ หรือว่า Visitor Center นะคะ ต้องขับไปประมาณ 1.5 ไมล์เนาะ แต่ว่ามีคนเขาบอกว่าถ้าเข้าไปอ่ะ ไอตัวบัตร National Park ของแอนนะคะ มันใช้ไม่ได้ ดังนั้นน่ะต้องเสียค่าเข้า ซึ่งแอนก็ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะคะ เขาก็บอกว่าให้จอดก่อนถึงก็คือตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางนู้นนะคะ ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละเนาะ <laughs> แล้วก็เราก็ดูวิดีโอมาค่อนข้างเยอะนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อ่ะเดินยาก เพราะว่ามันเป็นที่เราเห็นนี่เป็นเนินมันทรายหมดเลยเนาะ เดินมันก็จะยวบๆนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เหนื่อยกว่าเดินแบบปกตินะ แล้วก็ถ้ามาในวันที่แบบลมแรงๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ทรมานนะคะ ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดี ลมดูแบบสงบสงบนะคะ แล้วก็ฝนเพิ่งตกด้วยนะคะ เมื่อวานก็หวังว่าตัวทรายมันจะชุ่มชื้นหน่อยนึงเนาะ <laughs> แล้วก็ช่วยให้มันตัวดินที่เราเดินพวกทรายมันแน่นขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ ตรงนี้เขามีข้อมูลด้วยฮัสซานบอกว่าไอตัวนี้นะคะก็คือ Tiger Beetle นะคะ เป็นคล้ายๆกับจำชื่อด้วงหรือเปล่า Beetle เป็นด้วงหรือเปล่าเนาะTiger Beetle นะคะ มันจะอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะเราสามารถเจอเจ้า Tiger Beetle ได้ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือที่นี่เลยนะ Coral Pink Sand Dune นะคะ เขาจะไม่ไปอยู่ที่อื่นเลยนะคะ เขาจะอยู่ที่นี่ แล้วก็เราจะเห็น track เห็นรอยเท้าเขาใช่ไหมคะทุกคน นี่ ถ้าเราเจอรอยเท้าอย่างนี้นะคะ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงป้ายนี้เลยค่ะ นี่ใครมาทำมันทำหลอกไว้หรือเปล่า ดูสิ นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงป้ายนี้เลยกำลังยืนอ่านอยู่แล้วก็มองลงมา เฮ้ยทำไมมันมีรอยแบบว่าเหมือนในรูปเลยนะคะ นี่ เออ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เจอหรือเปล่านะคะ
Annie,
What?
This is not easy.
<laughs> This is not easy?
No.
เห็นไหม นี่เดินยังไม่ถึงสามก้าวเลย <laughs> บอกไปแล้วว่าเดินยาก เฮ้ย นี่มันเดินยากมากเลยอะ
I just took my shoes off.
ยังเดิน นี่ รถอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ทุกคนอย่าเวียนหัวอันสลับไปสลับมา รถอยู่ตรงนี้นะคะ เดินมา ถึงตรงนี้นะคะ มันเดินไม่ได้ เดินแล้วมันยวบลงไปเลยทุกคน Oh my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเดิน <laughs> ลำบากอย่างนี้ โอ้ย ยังไม่ทันไรเลย Oh my god มันเดินยากมาก ว้าว Look at that. So cool. <laughs> รถอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วอะที่นี่นะคะเห็นเขาเอาพวกแบบบอร์ดอะค่ะ เล่นเป็นเหมือนเซิร์ฟนะคะ สไลด์ลงไปที่เนินทรายด้วย แต่เราไม่มีนะ <laughs> อดเล่น เรามาเย็นมากเลยนะคะพระอาทิตย์มันก็ค่อยๆไล่ไปแล้วนะ เห็นเงาใช่ไหมคะ แสงก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ
Oh, sand's so interesting. I've never really felt sand like this before. It's like so dry and nice.
อืมมันนุ่ม like ละเอียด แล้วก็นุ่มอืมดีอ่ะ
light. And it's not like sticky, right? I mean, it doesn't.
ดูสิฟึบ This one is easier, right?
Yeah, it's a little harder, but
เอ๊ะแต่พอ you push your weight down,
Yeah, but if you step, like
it's more hard. ต้องเดินเดินแบบคนแก่เหรอ ต้องอย่าลงน้ำหนักเท้านะคะ แล้วมันจะเดินง่าย ตัวหนักๆแล้วเดินปุ๊บทรายมันจมลงไปเลยอะก่อนหน้านี้เราไปที่นิวเม็กซิโกนะคะ ไปเดินที่White Sands มา อันนั้นก็จะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าทรายจะเป็นสีขาวนะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่ทรายจริงๆเป็นจิปซัมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนะเข้าไปดูได้นะคะ ชื่อ White Sand National Park นะคะ ว้าว สูงมาก นี่คือต้องเดินแบบ เดินย่องๆนะ เดินแบบว่า อย่าเดินลงน้ำหนักเท้า เดินก้าวเล็กๆ ไปเร็วๆ
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside. Heading for collision in the night to really You gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors round.
Oh no! Sun! No!
Moments pass,
Come back!
make this one count. Untie. You're so good at dragging yourself down. Why?
พระอาทิตย์ไปแล้ว จะไปหามุมถ่ายรูป วิ่งตามแสงอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้ แต่อันจะไม่ไหวแล้วอะมันเดินยากเหลือเกิน ฮัสซานหายไปแล้ว Don't go. ตอนนี้พระอาทิตย์มันตกดินแล้วสีทรายมันก็จากตอนมาพอมันโดนแดดมันจะส้มมากๆเลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบส้มอิฐๆตอนนี้นะ แล้วอันนั่งอยู่ มันไม่มีแดดแล้วนะคะ มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ แต่ว่ามันก็จะเป็นสีแบบส้มอิฐตอนนี้นะ สีมันจะเข้มขึ้นนะคะ แต่ทรายมันเย็นมากเนาะ It's very cold. อันนี้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณ10,000ถึง15,000 ปีนะคะมันเกิดจากลมที่มันพัดนะคะ แล้วก็มาจากหินทรายนะคะที่อยู่รอบๆ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพัดยังไงของมันนะมันวนแล้วก็มันก็มารวมกองกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลายเป็นเนินธรรมชาติที่สวยงาม อันนี้จะเป็นทรายจริงๆนะคะ เป็นทรายแบบหินทรายเนาะ แต่อย่างที่นิวเม็กซิโกนะคะ ที่เราไปที่White Sand นะคะ อันนั้นเป็นจิปซัมเนาะ ก็ต่างกัน อันนั้นมันจะเป็นเกิดจากแบบการระเหย การระเหิดของน้ำทะเลนะคะทำให้เกิดดูเป็นแบบเหมือนกับเนินทราย แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ทรายเนาะ แต่อันเนี้ยเป็นทรายจริงๆเลยนะ สวยมากเลยค่ะ ละเอียด คลิปนี้ก็พามาดูนะคะ นี้เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ สบายๆ เป็นวันหลังเลิกทำงานนะคะ วันนี้ฮัสซานเลิกงานเร็วหน่อยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสออกมาพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินเล่นนะคะ ดูบรรยากาศ กิจกรรมไม่มีอะไรเลย วิ่งตามพระอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูป <laughs> มีแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศเนาะอันก็แปลกตาดีนะคะ แล้วก็นี่เหมือนแบบ ทรายแบบ sand therapy เหมือนกันนะ จับแล้วมันก็เพลินๆของมัน <laughs> Just walk here and then say bye.
Bye.
<laughs>
ถ้าใครชอบวิดีโอคลิปแบบนี้ที่เอ็นพาไปเปิดประสบการณ์ดูโลกกว้างๆ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ และแอนเจอกับเพื่อนๆใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย